สวัสดีครับผมวันนี้ก็มีสปอนเซอร์มาให้เราโปรโมทแล้วนะครับ ก็ร้าน TNZ Shop เนาะหลายคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับอ่ะร้านนี้ก็มีทั้งเติม Robux แล้วก็ gift item เนาะเดี๋ยวเราก็จะเปิดให้ดูเนาะว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ Discord ทางร้านนะ เดี๋ยวพี่จะแปะไว้ใต้ description นะครับ แล้วก็ Facebook นะของทางร้านแฟนเพจเขานะครับ จะแปะไว้ให้นะครับผมอ่ะอันนี้เขาก็จะมีประกาศนะครับเขาจะประกาศแต่ละวันเนาะแล้วก็มีสถานะของร้านเนาะเขาก็จะบอกว่าเปิดยังหรือปิดแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็เรื่องราคา Robux นะครับนี่เขาก็จะมีภาพอันนี้มาเนาะแต่ละ rate ก็จะไม่เท่ากันครับ rate 4 rate 5 rate 6ประมาณนี้นะครับผมก็ดูเอานะครับเผื่อใครมีตังค์ในจำนวนไหนก็สามารถเติมได้นั่นเองนะครับผมโอเค ต่อมาครับผมเป็น gift item นะครับเป็นก็คือแบบการเขาเรียกไง เอาเงินให้เขาแล้วเดี๋ยวเขาจะกดเพชรกดเงินมาให้เรานั่นเองนะครับ rate เนี่ยค่อนข้างสูงเนาะก็ rate 7ขึ้นนะครับผมอ่ะก็คือ rate 7นั่นแหละ ก็มีตอนนี้มีAll Star Tower Defense นะครับผมแล้วก็ Anime Fighting Simulator นะครับผมซึ่งพี่ก็จะมาเอาเจ้า Anime Fight ไม่ใช่ Anime สิ All Star Tower Defense ครับผมอ่ะก็ มีตั้งแต่ 12 บาท ยัน 120 เนาะ ก็คือทุกช่องทางของ All Star Tower Defense นะครับที่เติมเนาะเดี๋ยวพี่ก็ จะทักทางร้านเขาไปนะ อันนี้คือ สดๆนะ ก็คลิปนี้อาจจะมีแบบตัดไปตัดมานิดนึงนะครับ เพราะทักสดนะครับ อ่ะก็รอสักพักหนึ่งครับ ไม่นานมากนะเขาก็มาแล้ว โอเคหลังจากพี่ทักไปนะ โอเคเขาบอกสนใจเท่าไหร่ครับ เขาบอกสนใจเท่าไหร่เราก็ตอบไปเลยครับ120 บาท 120 บาทนะครับ อย่างนี้ โอเค นี่เขาก็บอกว่าให้โอนเบอร์นี้มานะครับ ถ้าสนใจโอนตามช่องทางนี้เลยครับ เราก็โอน wallet นะครับ เดี๋ยวพี่ขอไปโอนแป๊บหนึ่งนะ เนื่องจาก พี่ก็ นั่นแหละครับ ต้องโอนก่อน โอเค อ่ะ ตอนนี้นะครับ เราก็โอนแล้วเรียบร้อยเนาะก็โอนเป็น wallet นะครับ น้องๆก็โอน wallet แหละ อันนี้พี่เติม 120 บาทนะครับ ให้เรากดเข้าลิงก์นี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเราส่งสลิปไปก่อนนะครับ ส่งสลิปไปเขานะ ตึ๊บนี่อ่ะครับ จึ๊บ อ่ะ ปึ๊บ อ่ะ แล้วเราก็กดลิงก์นี้ครับผม เพื่อเข้าเกมเนาะ เดี๋ยวเราก็จะเด้งเข้าเกมแล้วนะครับผม รอสักครู่หนึ่งนะครับ
2,000 years later.
อันนี้เราก็เข้าเกมมาแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าเกมมาเนี่ย เราต้องไปบอกเขาก่อนนะว่าชื่อตัวละครเราชื่ออะไรเนาะ อันนี้พี่ก็ลืมบอกไปนะครับ อันนี้คือสลีปนะครับที่พี่โอนไปนะครับ120 บาทเนาะ แล้วก็บอกชื่อในเกมเขาด้วยนะครับ ว่าเราชื่ออะไรเนาะ นี่จึ๊บ อ่ะ ก็รวดเร็วทันใจนะ โอเคเรารอนะครับ เดี๋ยวมาดูเพจเราดีกว่าตอนนี้เราประกาศบอกไปแล้วว่าเราชื่ออะไรนะครับ ตอนนี้เรามีอยู่1,200อ่ะเขาเหมือนจะเข้าไปซื้อแล้ว เหมือนเขาจะเห็นแล้วเราดูเพจดิ้ง ดึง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 รอโร โอ้นี่ไงเพชรเด้งขึ้นมาแล้วครับจาก 1,200 ตอนนี้กลายเป็น 2,100 แล้วเนาะก็ตอนนี้เราก็ได้รับเพชรแล้วนะครับ800 เท่าไหร่วะ <laughs> 825 เพชรนะครับก็คือ120 บาทเฮ้ยถูกนะถ้าใครอยากเติมก็ลองมาเติมร้านนี้ได้นะครับ TNC Z Shop นั่นเองนะครับผมก็ ไม่มีอะไรมากเนาะก็เป็นสปอนเซอร์เรานะครับก็มาลองอุดหนุนดูได้นะเรท7เลยนะซึ่งก็เรทค่อนข้างสูงนะครับกดเพชรถ้าเราไปเติม Robux เขาเองเนี่ยเราก็ได้เต็มที่เรท6เรท7ประมาณนี้บางร้านแถบยุ่งยากนะครับอันนี้เขามากดให้เราง่ายๆนะครับผม ไม่ต้องไป ID บวก pass หรืออะไรเลยนะครับเราแค่มารอเขาเดี๋ยวเขาเติมเพชรให้เรานะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็มาสอนเติมเพชรแบบสั้นๆง่ายๆเนาะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรบายจ้า